กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม <laughs> ช่วงนี้เป็นช่วง เที่ยงเที่ยง กำลังกินข้าวเที่ยงเนาะ มาพบมาพ้อกันเช่นเคยกับบ่าวก้อยผมคนขายรถ บรรยากาศเย็นๆลมสบายๆ พุ่นฝนกำลังสิมานะครับ อันนี้ก็เป็น รถนะครับผมรายการรถมือสองถูกสุดนะครับผม เป็นรถรายการ รถมือสองถูกสุดย้ำนะครับผมบ่แม่นรถป้ายแดงนะครับผมผู้ตำหนิตีหลาย หรือว่า มักในความ บ่พอดี <laughs> เสียวเกินราคาเกินความเป็นจริงโลกสวยกับผ่านไปได้เลยครับพี่น้อง รายการนี้สำหรับคนที่หารถมือสองมอไซค์นี่ราคาหลักหมื่นหลักแสนนะครับผม แสนต้นต้นแสนกลางๆไปลายๆ ส่วนมากก็มีแต่แสนต้นกับแสนกลาง หรือหลักหมื่นนะครับผม สภาพก็ตามนี้นะครับผม สิมักบ่มักจังไหนก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ดุลพินิจของลูกค้านะครับผม ที่จะต้องเบิ้งนะครับรายละเอียดไปตามกันนะครับผมก็เป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งที่นำเสนอนะครับ ให้ลูกค้าตัดสินใจในการเลือกซื้อนะครับผม นี่ครับ สีรอบคัน ไม่ต้องไปเฮ็ดครับผมว่าเก็บรายละเอียดมาแล้วนะครับผม สีน้ำเงินสวยๆเงาๆครับมุนซองเห็นหน้าล้อกระทะไม่ไหมดอกยางโอเคนะครับผม ใส่ได้อีกโดนดอกยังสี่เกเดก็ดออยู่ ก็ดอเกเดอยู่ <laughs> ซุ่มกันโคลนนะครับซุ่มมีครบใส่ให้ครบเรียบร้อยนะครับผม สีสันเงางามครับผม เบื้องตามนี้ไปได้เลยครับผม สีสันเงางามซองหน้าเจ้าของก็เห็น นี่ เสาอากาศนะครับดึงขึ้นได้นะครับผมปกตินะครับผมเรียบร้อยนะครับผม สำหรับตัวนี้ครับดำๆนะครับผม ดำๆเงาๆนะครับ <laughs> ยางหนานะครับต้องตาช้าง อันนี้มันตาอย่างบู <laughs> ไฟเลี้ยวยังสีใสนะครับผมงานไหนนะครับผมสีใสเงางามครับผม เป็นนิสสันฟรอนเทียนะครับผมปี 2002ครับ ตอนเดียวนะครับผมหัวเดียว นะครับล้อแม็กนะ กระทะนาไปเลยเอาไว้จะทอดไข่โอ้ยบ่แมน <laughs> ล้อกระทะบ่แมนกระทะ แบบนั้นเนาะ ดอกยางซุ่ม ใส่ให้ครบกันคน นะครับไฟติดไปทุกจุดครับผม ไฟตัดหมอกนะครับผม ไฟลีไฟหน้านะครับติดเบิดนะครับผม หน้าตาสวยๆครับผมบึกบึน รถมันนี่ทรงสูงอย่างน้อยเขียนของได้ดีครับ เขียนของได้ดี เนี่ยทรงเนี่ย100,000ครับอีก8,000พี่น้องบ่แพงครับสภาพนี่ เรื่องเสียงดังดีบุญนอนออยู่บุญ ภาษีต่อให้เรียบร้อยนะครับ3 ปีนะครับอันนี้อันเก่านะครับเดี๋ยวอันใหม่มาติดกำลังรอป้ายอยู่ กำลังรอป้ายอยู่นะครับต่อให้เรียบร้อยนะครับผม กระจกยังเงาเงาดำดำ โอ้ยสวยงามครับผม มีตะแกรงว่านี่ตะแกรงกันกระจก หลังนี่ แข็งแรง พุ่นนะ โอ้ยแม็กไลเนอร์ครับแม็กไลเนอร์ พุ่นนะห้อยมือวานนี่ไปออกงาน <laughs> เฮ้ยตลอดครับผม อันนี้ครับใส่งานอยู่ตลอดเนาะพี่น้องบ่เพิ่งได้ออกมาออกคลิปนี่แหละเพราะว่ามันใส่งานออกมือวานนี่ก็ออกงานนี่ขนมามีไปขายนี่ หลักฐาน ไม่เห็นเลขตัวไหนล่ะเบิ่งกันนะซอยกันกันนะพี่น้อง <laughs> มัน ได้ซื้อมันสิได้ถือว่าน่ะ เคยซื้อตามโคตรมามีน่ะได้ถือกันเด้ แม็กไลเนอร์สวยๆ ออกงานมาหมู่บ้านนี่เขียนของครับ ใหญ่ล้านไปมูลนิธินะเพิ่นเหมา กระบะแน่นๆครับบ่มีโยก จับโยกมาไหนกับบ่มีโยกบ่มีดัง บ่มีตึงตึงเต็งเต็งนะครับผม <laughs> มีแต่ปุกปุกปักปัก <laughs> ที่ล็อกกันแน่นหนาครับผมแน่นหนาบ่หลวมครับ ปุ่นนะแน่นจนเอาออกยาก ปุ่นแข็งแรงครับผมเขียนของได้สะดวกสบายแน่นอน ตัวดึง นะ ตัวดึงเบิ่งผมนี่ขึ้นโยมไหมเบิ่ง โอ้ยยังจะหนักเจ้าของหนักด่ากระพองกัน <laughs> นี่ผมโยมตัวกระบะนะครับผมตัวฝาท้าย โยมตัวฝาท้าย นี่ โยมไม่เบิ่งเลยนี่ น้ำหนักผมอยู่ประมาณ90กว่า93ครับ <laughs> แข็งแรงดีครับ เป็นไงพี่น้อง โอเควะ ปิดบัตร พิจารณาเอา ผมนำเสนอไหนใดผมก็ เห็นในเบิดนะ ปีกวัน สวยงามครับพร้อมใส่งาน ล้ออะไรนะผมล้อหลอกอะไรอยู่ครบนะครับอยู่ครบ ข้างล่างพ่นคำสนิมเรียบร้อยครับผม ดำปิดนะครับ ดำปิด พ่นกันสนิมเรียบร้อย นะครับ ชัดลงกันทีสวยครับ เบิ่งตามนี่ผมพยายามจะถ่ายแต่ผมอยากให้เบิ่งชัดๆแล้วก็ให้พิจารณาเอานะครับผม ว่า180,000นี่มัน คุ้มค่าบ่ <laughs> โอเคเนาะ พี่น้อง ไปบัดนี้เปิดประตูฟังเพลงกันนะ ว่าได้ยินเสียงพิณเสียงแคนเนี่ยยาวใส่รถดิ เนี่ย โอ้ขึ้นไหมบ่โอ้ยว่ามันดับ บนหลังงามเลยครับตาย ข้างในบ่ธรรมดาเดี๋ยวไปเปิดข้างบุญกัน มาดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ เอายาวบาดนี่ โอ้ย ละนอม เอาล้ำแล้วบาดนี้ <laughs> เอาแผงประตูสวยงามครับ ลายกราฟิกครับ เฮ็ด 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 จ้ะ ปวดอ่ะ โอ้ย มาตรฐาน มาตรฐาน <laughs> โอ้ย เบาะขาวสะอาดปานขาผู้สาวได้บัดนี้พี่น้อง ขาวสะอาดปานขาผู้สาวแล้ว บ่มีฮอยขาดเด้นี่ พูดน่ะ ใหม่ๆ อยู่เด้ นี่เก็บของนี่ เอกสารพร้อมนะ พร้อมโอน เป็นรถขายทอดตลาดนี่ ใหม่ๆ อยู่ คอนโซลลายไม้ เบิ่งช่องแอร์นี่ เบิ่งช่องแอร์เป็นไง แน่นๆ บ่นี่ เบิ่งเอาครับพี่น้อง เป็นไง ยังสวยยังงามอยู่วะ จอครับ USB AUX นะครับ บลูทูธนี่ บลูทูธกับโทรศัพท์นี่จังซี่ บ่ต้องใส่สายครับ หรือว่าสิใส่สายก็ได้ นั่นหูมันนะครับ แอร์เย็นครับ แอร์เย็น แต่ดังดีครับ หมอนรองแขน สวยงามครับ สวยงาม คุ้มค่าแน่นอนสภาพนี่ ราคานี่ เบิ่งข้างหลังพุ้น เป็นไง เอางามพิจารณาเอาพี่น้อง โอ้ย อยากได้ลาบจักจานนี้เนาะ จะได้แซ่บ <laughs> พุ้นน่ะเพดานน่ะ ไฟใส่ให้ใหม่เรียบร้อยนะครับผม นี่บังแดด ใส่ได้ปกติ ไม่ว่ายันหนุน ของขลัง ของขลังนะ ไม่ใช่ธรรมดา <laughs> เอ้า ไอ้เบื้องกลางคุณ ตามมาเลยพี่น้อง ค่อยๆ เบิ่งกันเอา 180,000 คุ้มค่าแน่นอน เรือนไมล์ก็ไปเฮ็ดให้มาใหม่แล้วนะผม ใส่ได้เบิด เรือนไมล์นะครับ 245,779 นะครับ 79 ออกไปแล้วเมื่อกี้นี่ 97 นะ อันนี้ โอ้ย อันนี้มันอาจจะบ่ตรงยังน้อย มันก็ยังมียังน้อยนิดหน่อยนะครับผม มันล้วนครับ แต่ว่าความร้อนนี่ปกติแน่นอนนะครับผม เก็บความร้อนมันสิล้วนนะ เพิ่นบอกอยู่ แต่ว่าผมใส่อยู่ตลอดอะ บ่มีปัญหาแท้ครับผม บางทีมันก็อยู่พี้ <laughs> มีทำนั่นละ ทำนี้ ตรงนั้นก็ใส่ได้ปกติ ไฟนี่ ไฟตัดหมอก โอเค ไปเบิ่งห้องเครื่องกัน นี่ประมาณนั้นครับ ดีอยู่เสมอครับ บ่มีปัญหาแท้แน่นอน บ่มีความร้อน บ่มีน้ำดันหรอกนะครับ แต่ว่าเข็มความร้อนมันอาจสิล้วนแน่ เพราะว่ามันมาตั้งแต่เขาเฮ็ดพุ้นเด้อนะครับ มันมาตั้งแต่เอามาแล้ว ก็เลยไปเพิ่นไปเฮ็ด มันก็ได้เป็นบางเข็มนะ บางเข็มมันก็บ่ได้เนาะ นี่ครับ เครื่องเดินนิ่งครับ เดินนิ่งดี เพจให้เบิ่งกันชัดๆ ใช้งานได้ดีครับ สตาร์ทอยู่ตลอดนะเครื่อง ใช้อยู่ซุมื้อ พุ้น แอร์น้ำย่อยบกๆ เห็นบ่ นี่บ่มีไอ เครื่องเดินนิ่ง บ่ไอ นี่แหละครับพี่น้อง โอ้ย ได้ไปใช้งานบ่ผิดหวังแน่แน่นอน ฮึด ฮึด เพราะว่าตอนบ่ทันได้สตาร์ทเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กลางแล้ว เข็มความร้อน <laughs> จอดไว้ จอดไว้ หมุนกุญแจมันก็ขึ้นกลางแล้ว เข็มความร้อน <laughs> สวยงามครับพี่น้อง นี่ เวลาเฮาหมุนกุญแจปุ๊บ บ่ทันได้สตาร์ทนี่ มันสิขึ้นมาพี้แล้ว เข็มตัวนี้มันสิบ่ตรงนะครับ ความร้อน แต่ว่าความร้อนบ่ขึ้นแน่แน่นอนครับ ใช้งานได้ปกตินะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่ติดตามกันด้วยดีเสมอมานะครับ ทั้งเฟซบุ๊ก ทั้งยูทูบนะครับ ทั้งไลน์ก็มีแน่นะครับ ก็เลือกติดตามกันเอาเนาะพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามา 0622349642 นะพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ